ถ่ายได้นี่
ใช้น้ำเบิดแหละ
ถ่ายแล้วบ่นี่นะ
อืม
ไปพี่น้อง เจดำบัวไปทางไหนอยู่ในนี่แหละ
เจมาดำเจดำอยู่แต่น้ำพายอยู่นี่บ่
น้ำไผ่ได้ขวด
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอามาปะลุง สบายดีอ่ะ เบิดสมองสบอนสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยสบายดีแต่เด็กๆพี่น้อง วันนี้ก็โผล่พอกับพ่อคือเขาพี่น้องในช่องสาวหล้า บ้านนา คลิปนี้เขาก็จะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่ งานศพคือเก่านะพี่น้อง <coughs> มาพบมาพอกับเจนะดำตั้งแต่ดึกๆบรรยากาศแต่เช้าเฮาก็
บ่ได้ไปใส่พี่น้องบ่ได้นอนจังดีเลย
บ่ได้นอนจักดิ หนึ่งเข่า เตรียมงานมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อมื้อเอาลงแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เป็นมือเอาลงพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็เป็น ลานของเจดำ ไอโบนี่
อ่า เพราะว่า ไอ้โบนี่เป็นพี่น้องพี่น้อง แต่ว่าพี่พี่น้องแท้ๆกันเนาะ ของเกณฑ์ดำของสละก็คือกันนะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งมุมมัน พ่อครัวกำลัง กำลังคั่ว เนื้องัวเนาะพี่น้อง
โอ้เจ๊บ้า
ปาดเบ้า เฮือนตัวคือไก่แท้เฮ้ย
เจนี่เด็กกาบ่ได้มาไหนเออ นางก็เห็น โบเอ้ย
อ่าติ
อาลีนะโบ
เป็นหยังก็คือสมัครขักแขนที่ยันนี่
ว่าแล้ว
โบเอ้ยนำเอาลีกาวันมาเลยโบ
คือบ่ไปเอาเถอะ
เพิ่นสมัครน้ำนม
ลุงบอยเห็นได
แม่นนมกูบ่เป็นนม เต้าได้นมเล็กตะซอย สมัครนะ
กินนมแต่เลิกหลาย
นี่นมจะเลิกหลาย
ไอ้ว่า พอแล้วก็ซอย
อืมโอ้ยทำเป็นลืมไอ้หมูคอนะก็ชื่อนั่น ได้ยินไว้
โอ้ยเห็นหน้าแม่โลดนี่จานคิดบ่
โอ้ย คันมัน
โอ้ยพอดูดนมทางบ้าน แม่น
จำได้เลย
จำได้แล้ว
คนคอดูดม
พอดูดนม ทางบ้านของเอาว่ะโอ้แม่นแล้ว
ยังบ่ทันใหญ่ฉันตีกับดูดนมไปสั่น
ถ้าว่าหลังค้าก่อนนะสั้น
เนื้องัว
ปากซอย
ผักแต่อย่างเดียว
ขากแต่เสียงหัว เช่าเดี๋ยวตี้เอ้ย เช่าไป
เสียไปถิ่มลงกันบ่ได้ตอนมาที่คือเลย
ก็ได้ว่าสิเอาไปเช่าใส่ไม้เมียน
หูบ่ ต้องไปเด้อ
ไปกันยังคมสายตากัน แล้วผู้บ่มีคม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ยิน ปานนังว่าประตูจะห้ามเนาะ
โอ้ลืมเห็นถือกล่องสบายดีพี่น้องยามเช้าๆเช้าเช้าเช้าหาโมงกอเช้าหกโมงพี่น้อง
เบิ่งไอ้เบิ่ง
มาคั่วสิ
กำลังหาโมง
งัวพี่น้องเอ็นกินงัว งามแซ่บๆมากิน
สดๆดินดึกๆอยู่
ร้อนๆพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งสภาพ
<laughs> ลุงบอยยังบ่ไหวแล้ว
เออสันวัด
เจ้าคือขึ้นไปเกือกคักแท้เฮ้ย
เจ้าบอก
ฉันวัด
บ่มีแต่สันชาวบ้านแล้ว
กันก็สบายดีพี่น้องนะว่า
หือ
โอ้
โอ้ย
เลย
มีค่านี่สบายดี
ข้ากับป้าสะก่อนที่
บ่ได้ ค่า
ปาติ้งปาติ้ง
โอ้ยสุนเซ่
จนเซ ไปหาแนวมากิน ยืนยังเซ
ทางในสิ
ไอ้ก็ภรรยาเจ้าหนที่เซอย่างเซสุกเซสายมาเมื่อกี้
เออพูดบ่เซ่แล้วได้ ยามได้ว่าเสลำเซ เออบ่แม่นเนาะบ่แม่นเสลำเซ
บ้าหมอนเลย
จะมุ่งมาเมื่อคืน มานี่บ่ โอ้ยมา มันไป มันแม่ หลานแม่ยังไม่แดก
ก็นกว่ากันอะไรลืมหรือจักโอ้ตายลืมแล้วล่ะ
ให้คนนี้
เจาะเลย ไปกวาดอยู่กระถึกอยู่
ได้ดิเขาไอ้แหละที่คอยเลย
โอ้ยมีแห้งเด้หมอนี่
โอ้ยมันก็สิพูดดอกอยู่ก็ใส่มันไกลพูดดอก
เอาเพียมันใส่เด้อสันวัดนะ หาเพียมันใส่เนี่ย
มีสันวัดบ่
นี่เลยเนาะ
เวลางานอันนี้มี
ครับ
บ่มีหยังผมเราบอก
เขาจะบอก
มันมีบนแต่เก่า
จากแล้ว
มีทุกงานมีทุกงาน
เอาตักเอายังมาจ้ะแต่งเรียบร้อย
งานอันนี้ก็ได้เนาะ
จักหน่อยเนาะจักหน่อยใส่ใหม่เนาะ
ได้แล้วเขาเจ้ามาเขาเจ้ามากินซะก่อนเด้
มันว่าสันนี่รับประทาน
จะเพิ่นจ้างว่าเอออยู่นี่โลด ไปให้
เออคนสั่งว่าเฮ็ดให้อยู่นี่เขาก็จะเฮ็ดช่อยกินเอง
มัน
เอาเตียงเนี่ยนะหัวน่ะ
อืมผู้จับคานน่ะยืนยังเซ
จับจับตั้งแต่
เมื่อชงชาว่าเธอกินก่อนทาน
ว่าคนมักคัด
ป้าน่ะว่าได้กินนมบ่เสือดอก
นมพ่อจะไม่ได้กินก่อนทานฮาวาได้เฮ้ย
เย็นยกแล้ว
หลายรอบเลย
เย็นบ่ได้มันได้ที่เอาได้
ที่บ่แม่นนั่นแหละว่ะ เบิ่งการเยี่ยงไฟกับเยี่ยงสายตากัน
เอาอูใส่เนาะ
ผมจะได้เห็น
เฮ็ดหยังก่อนนั่นน่ะ
ว่ามาหน่อย
ลงแล้วคือไปนั่งเตียงกัน
ปาดติงเพียสดเจ้าเพียสด
สดพี่น้องสดสด
สดก็สดโพดสดโพด
พี่น้อง
ผักต้มเลยได้ดิเนาะ
อืออือผักต้มลูก
เออผักผักแล้วก็เจ้าข้างหมอเลยวะ
แกงเด้หัวมัน
บ่พี่
เอาไปเคลียร์แม่นี่
ข้างแล้วเหรอ
พลังงาน
บัดอัน เสอะบัดนี้ยังบ่เอาใส่ข้าวเย็น เมนูเจนอดำพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ้านสละเอิ้นพลาหม้องอื่นจักสิเอิ้นอิหยัง ปี เผาหม้อขาวพร้อม บรรยากาศยามเช้าๆก็คนสิยังบ่มีปานใดว่าพี่น้องมีแต่ญาติพี่น้องใกล้ๆกัน มาแต่เด็กกันบ่สวยจังหน่อย
เดียวเนี่ยพี่น้องสละ นางสาวพารา
นางพระพลาก็ก็สิมอบให้เจนาดำอยู่จังหน่อยแม่ใหญ่อันแม่ชวนไป
ตาโต
ไปทางโหหรือเจนาดำสิไป ฮะ
เดี๋ยวจัดการทางนี้
จัดการทางนี้จัดการทางนี้ก็ดูไป
จะไปจะโตอีก
จะไปทางนั้น เผาเด้อบัดหมอเขานะหมอนาแล้วเสือเอาตั้งแต่เขาอะนะ เอาเขาจังหัน ห้วย หาโมงปลายเลยได้จะหน่อยว่าพะเยาพะจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนั้นอันนี้ เอาเมียนโลดแล้วก็ตุ้มเมียน อืม <laughs> มามาประเทศเสือขาดบ่ขนาดเสือดีก็เอาโลด เอาสิมาจัดโต๊ะจัดตั้งกับแม่แม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าขอเลขน้ำลูกน้อง <laughs> ขอเลขน้ำลูกน้องก็ฮอดบ่พันฮอดบ่ได้นอน ลูกพี่ ลูกพี่น่ะบ่ได้นอน ลูกพี่
ไม่นอนเลย
อยากกินกาแฟเดี๋ยวนี้หาสอบ
กาแฟ
ก็ข่อยนี่แหละ
นี่กาแฟ
ออกมามุมทางนอกพี่น้องเอ้ย มาจัดโต๊ะก็มีใหญ่เม หาเวลา หาเวลานอกอีกบอกแม่ใหญ่เมว่าขอเวลาว่างก่อนซั่นถ่ายคลิปไปจังหน่อยนะพี่น้อง เฮาก็จัดแหน่เลยแหละพี่น้องเอ้ยเติมพลังก่อน <laughs> พี่ บรรยากาศ ยามเช้าๆมื้อนี้ก็ ช่วงคือฝนสิตกแท้ ผ้าหยิกคิ้วอยู่แยบๆแยบๆอยู่ได้ โต๊ะโต๊ะตั้งมุมนั่นอีกนะพี่น้อง เฮาสิเสร็จมุมนี้แล้วจังสิไปมุมนั่น แล้วจากกันเมียนโตเมียนต่างเขามาคั่วอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แล้ว
เฮ็ดกับข้าวจังหันบ่เฮ้ย
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันจังหัน เนื้องัวสดๆแดงๆเลย
ดึงๆอยู่เด้อจ้อย
ดึงๆเลย
เออดึงๆ
สดโพดสดโพเป็นอะไรพลาสุกหรือยัง
เขาเอาไปแล้ว
เรียบร้อย ว่าจะซิมสักหน่อยก็ไม่ได้
ฉันจะแกงทิ้ง
ฉันว่าจะแกงทิมทำไมไม่แข็ง
มันยากมันน้ำพาราเมื่อกี้ไม่รู้ได้แกง
ฉันอยากกับพลา
จะพาได้ถึงว่า แกงทิ้งมันยากน้ำพาราบริเหตุ
โพดโพดได้ เนาะ อยากกับพลานะเดี๋ยวมามุมนี้พี่น้องมาเบิ่งทิปเขาใหญ่ <laughs> ทิปเขาใหญ่เฮาหนึ่งเขาใส่ได้ลายบ่ได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยใหญ่แบบว่าย่อจนบ่ได้
ได้ตาขาวตาเก่าดิ บ่เห็นมีแต่อาจารย์น่ะเลยตักเอา
กะแบะ
อืมก็ไปตาขาวตาเก่า
ห่วยเพิ่นบ่สิฮู้ก็หาอาจารย์ธรรมดาก็ตักบ่ได้ติเดียวนี่
จ้า
โพดแท้คือมักแท้กะแบะแต่เก่า มักแท้ของเก่านะ
ไม่บ่ได้มักของใหม่ได้
หาเห็นเวียกเห็นงานกันนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบสำนี้นะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดี